สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะ แล้วก็ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนขึ้นมาเนาะ สำหรับวันนี้ใครที่กำลังมองหารองเท้านารีนะครับผม รองเท้านารีเหลืองกระบี่นะครับผม เป็นรองเท้านารีที่ปลูกง่ายทนแดดนะครับผม มาจากจังหวัดกระบี่ของเรานะครับผม เป็นแบบนี้ ผมจะมาขายเป็นเข่งเลยครับผมวันนี้ งานตกคัดเป็นเข่ง เข่งใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ เข่งใหญ่ๆแบบนี้เป็นประมาณกิโลกว่าเลย ผมขายแค่เข่งละ 1,200 บาท ส่งฟรี เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม แบบนี้ผมมีอยู่ประมาณ 4 เข่งนะครับผม งานตกคัดนะครับผม งานตกคัดไม่ใช่ขี้เหร่นะคะ ไม่ได้ขี้เหร่นะ เนี่ย ไม่ได้ขี้เหร่นะ <coughs> ไปแบบเป็นทั้งเข่งแบบนี้เลยเพียง 1,200 บาท ส่งฟรี เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ผมปลูกไม่ทันนะครับผม เนื่องจากพรุ่งนี้ผมจะบินไปเที่ยวฮ่องกงไปไหว้พระเนาะ ไปที่วัดแชกงหมิวนะครับผม วัดที่มีเครื่องรางของขลังที่เป็นใบพัดนะ เดี๋ยวผมถ่ายทำมาให้ดู ใครอยากได้เครื่องรางของขลังทักแชทมาได้นะครับผม ฝากหิ้วผมได้นะ อ่ะ ใครสนใจนะ เหลืองกระบี่นะครับผม เหลืองกระบี่กล้วยไม้ป่าแท้หายากจากจังหวัดกระบี่นะครับผม ขายยกเข่งแบบนี้เลย ผมปลูกไม่ทันงานตกคัด มีอยู่ 4 เข่ง เข่งละ 1,200 บาท ส่งฟรี เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผม ท่านใดสนใจโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 095 941 8988 095 941 8988 หรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 095 941 8988 รองเท้านารีเหลืองกระบี่นะครับผม ปลูกใส่วัสดุกาบมะพร้าวสับนะครับผม เปลือกสนหรือถ่านนะครับ หรืออิฐมอญทุบนะครับผม ตรงนี้ ช่วงนี้ก็ปลูกวัสดุปลูกที่ค่อนข้างโปร่งหน่อย เพราะเนื่องจากเป็นหน้าฝนนะครับผม ไม้จะอมน้ำนะ เข่งใหญ่ๆแบบนี้เลยเพียง 1,200 บาท เข่งละกิโลกว่าเลย งานตกคัดสำหรับขอคนไม่ซีเรียสนะครับผม คุ้มสุดคุ้มนะครับผม 1,200 บาท ส่งฟรี เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับเหลืองรองเท้านารีเหลืองกระบี่นะครับผม โทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ให้เรา กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับผม เน้นขายครับ เน้นขาย อ่ะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะ เหลืองกระบี่ เข่งละ 1,200 บาท ส่งฟรีครับผม อันนี้ให้ราคาโปรโมชั่นเลย สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ